ไปดูอีกอาชีพหนึ่งคุณผู้ชมก็คือการหาอึ่งนั่นเอง
อา ช่วงหน้าฝน
ในช่วงหน้าฝนแบบนี้โดยเฉพาะฝนแรกนะคะอึ่งจะออกมาเยอะแล้วก็เป็นเมนูเด็ดที่ใครๆหลายคนนิยมชมชอบว่าต้องกินกันปีละครั้งโดยเฉพาะอึ่งไข่แต่เวลาออกไปหาอึ่งเนี่ยก็ต้องระวังด้วยค่ะเพราะงานนี้เข้าป่าไปหาอึ่งที่อุทัยธานี
ครับ จ้ะ เข้าป่าใช่ไหม? แล้ว
แล้วไปเจอช้าง
โอ้โฮ
โอ้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเข้าไปหาอึ่งสุดท้ายไปเจอช้างคุณผู้ชมโดนช้างไล่ทำร้ายจนเสียชีวิตอันนี้เป็นอุทาหรณ์ที่นำมาเสนอกันนะคะ
ครับ
จุดเกิดเหตุค่ะอยู่บริเวณริมถนนเข้าไปยังป่าห้วยขาแข้งหมู่สิบตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะคะพบสวิงกระสอบใส่อึ่งตกอยู่แล้วก็มีรถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะเป็นของผู้ตายชื่อว่านายชะลออายุห้าสิบเก้าปี
อืม
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านในตำบลเดียวกันนี่แหละแล้วก็โดยรอบจุดพบศพนะคะก็ไปเจอร่องรอย
อ๋อ มีรอยเท้าด้วยเหรอ?
รอยเท้าช้างป่า
อ๋อ รอยเท้าช้างป่าเดินย่ำอยู่แถวนั้นน่ะเหรอ?
ใช่
โอ้โฮ
เนี่ยเพราะว่าเหมือนฝนมันตกไงช่วงนี้ดินเปียกก็เห็นร่องรอยของรอยเท้าช้างได้แบบชัดเจนเลยนะคะ
โอ้แล้ว แล้วจุดที่พบนี่มันริมถนนเลยนะจินนี่
ใช่คือไม่มีใครคาดคิดไง
ว่าจะ จะออกมาระยะประชิดขนาดนี้เลยเหรอ?
ใช่ค่ะแล้วเวลาออกไปหาอึ่งหรือหาของอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิถีชาวบ้านใช่ไหมเขาก็คงทำแบบนี้เป็นประจำอ่ะแต่ว่ารอบนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมาเจอช้าง
เออ ๆ ๆ อืม
ไปสอบถามภรรยาของผู้ตายเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุค่ะตัวเธอและสามีนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์พากันออกจากบ้านมาจับอึ่ง
ครับ
แต่ว่าตอนช่วงที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่อึ่งจะออกมาหากิน
อืม
ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วพอรอบสองจะออกมาอีกรอบหนึ่งสามีขี่รถจักรยานยนต์ออกมาคนเดียว
อืม
จนกระทั่งรุ่งเช้าวันที่สิบแปดพฤษภาคมภรรยาเอะใจสามีฉันทำไมยังไม่กลับบ้าน
เออทำไมไปนานจัง
เริ่มเป็นห่วงค่ะแล้วมีชาวบ้านเนี่ยมาบอกว่าเจอสามีนอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนคนเป็นภรรยาตกใจมากรีบมาดูนะคุณผู้ชมเห็นบาดแผลเต็มตัวเลยประกอบกับไปเจอร่องรอยรอยเท้าช้างอยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะก็เลยเชื่อว่าสาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะว่าโดนช้างทำร้ายแน่ๆฟังเสียงภรรยาผู้เสียชีวิตกันหน่อยค่ะ
อืม ครับ
เขาก็ไม่ได้อยากมาเขานอนหลับอยู่
อืม
เขาก็เลยมาคนเดียว
อืมล่าสุดเขามาคนเดียวใช่ไหมคะป้าไม่ติดใจใช่ไหม
คนเดียว ไม่จ้ะ
เพราะ
แล้วอืมแต่ทางอยู่แล้วเห็นเห็นอยู่แต่ว่า ไม่อะไรแต่ไม่ติดไม่ติดใจเอาอะไรแล้วแต่เขาจะช่วย
แต่ยืนยันว่าเป็นช้างเหยียบใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่เขายืนยันแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะเขายืนยันมันลำช้างเหยียบ
โอ
ซึ่ง้ข้อสันนิษฐานของภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยก็สอดคล้องกับข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะคะที่คาดว่าระหว่างที่ผู้ตายตระเวนหาอึ่งช่วงกลางคืนเนี่ยได้สวมไฟฉายติดไว้ที่หน้าหมวกอันนี้
อาปกติต้องมีไฟฉายแบบส่องไว้ตรงเนี้ย
ใช่ ค่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
เออ ๆ
ที่เราต้องใส่ไฟฉายเวลาหากบหาอึ่งอะไรช่วงกลางคืน
แล้วยังไงอะ แสงไฟมันไปส่องตาช้างเหรอ?
แล้ว คาดว่าใช่แสงไฟน่าจะไปแยงตาช้างแล้วช้างมันอาจจะเกิดตกใจ
เออ ๆ
พอเห็นแสงไฟเนี่ยก็เลยวิ่งเข้ามาทำร้ายค่ะเป็นเหตุให้เสียชีวิตดังกล่าวนะคะ
วิ่งมาทำร้ายเลยนะ โอ้โฮ เป็นเหตุสลดที่ เกิดขึ้นเนาะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเหตุลักษณะแบบนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะคุณผู้ชม เราก็นำเสนอกันมาหลายครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาออกไปทำงานช่วงกลางคืนเนี่ยไม่ว่าจะไปกรีดยางหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าหาอึ่งหากบ ก็ต้องระมัดระวังถึงแม้ว่าจะเป็นละแวกบ้านเราก็ตามทีนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ